ครับผมก็นะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งที่ช่องนะครับเลขเด็ดแอดเปิลนะครับ กราบสวัสดีนะครับเพื่อนสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสวัสดีทุกๆคนนะครับที่ ติดตามแอดเปิลนะครับก็ มีหลายคนนะครับที่กำลังทำงานนะครับก็ขอให้ท่านทำงานอย่างมีความสุขนะครับผม วันนี้นะครับก็ เดี๋ยวยังไงนะครับแอดเปิลหลังจากที่ลงในส่วนของตัว น่าจะเป็นหลักหน่วยนะครับให้ไปก่อนหน้านี้นะครับ ฉะนั้นวันนี้ นะครับ ปกติแล้วนะครับน้อยครั้งที่ผมจะ ลง นะครับในส่วนของไอ้ตัวหลักร้อย นะครับทีนี้ดังนั้นเนี่ยนะครับเรา นะครับก็ มาดูกันว่าวิธีคิดนะครับในส่วนของหลักร้อยบน นะครับที่ Apple ให้เนี่ยนะครับเดี๋ยว จะสรุปให้ทั้งหมดเนี่ย สามสูตร นะครับหลายคนขอมานะครับเดี๋ยววันนี้จัดให้เลยนะครับเดี๋ยว มาดูวิธีคิดและวิธีคำนวณ นะครับ ก็ยังไงครับผมต้องฝากไปด้วยนะครับช่องทางที่แอดเปิลแนะนำนะครับก็คือให้สมาชิกเนี่ยนะครับ แอด เอ พี เจ็ดเจ็ด เข้ามานะครับผมนะ เดี๋ยวยังไงนะครับตัวเลขนะครับ งวดนี้นะครับ ใครที่สมัคร วี ไอ พี นะครับ ท่านมั่นใจได้เลยว่า นะครับตัวเลขที่จะส่งให้ท่าน นะครับในชุดสรุป ผมแจ้งสมาชิกนะครับเดี๋ยวจะมีชุดสรุปนะครับแล้วก็แยกข้อหัวให้แค่นั้น นะครับ วี ไอ พี ที่สมัครนั่นก็หมายความว่าชุดสรุปเนี่ยนะครับจะเป็นชุดที่ตัดดับคัดเน้นให้รวมเป็นร้อยๆสูตร นะครับแล้วก็อ่า วี ไอ พี วงในก็คือแยกข้อหัวนั่นแหละครับเรามาดูว่าไอ้ตัวเด่นของเขาอะนะครับจะเป็นยังไงกัน อ่ะก่อนอื่นนะครับก็ต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับแนวทางนี้ที่ Apple ให้นะครับเนื่องจากว่ามีสมาชิกหลายคนนะครับขอมาบอกว่าอยากให้ Apple เนี่ยคำนวณในส่วนของตัวหลักร้อย ทีนี้ผมก็เลยจัดให้นะครับทีนี้ไม่มาเพียงแค่สูตรเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะคำนวณดูว่ามันจะชนหรือไม่ชนนะครับหลังจากที่ผมไปไล่ดูสถิติทุกอย่างเรียบร้อยวันนี้มาลงให้เพื่อนๆเป็นแนวทางนะครับผมนะอ่ะ สามบวกเก้าอ่าสามบวกหกนะครับเป็นเก้า เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกแปดนะครับเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าตัวนี้ให้บวกเก้าคงที่นะครับยี่สิบห้าบวกเก้า นะครับก็เท่ากับสามสี่ให้เราใส่สี่ไปเลยครับ แล้วให้เพิ่มไปอย่างละหนึ่งแต้ม บวกหนึ่งเป็นหก นี่ครับไอตัวหลักร้อยของเราก็จะได้ที่สี่ห้าหก นะครับ ดีอย่างนะครับช่องผมเนี่ยจะสอนสูตรไปด้วยนะครับไม่ได้ลัดเหมือน คนอื่นนะครับบาง บางช่องเนี่ยเขาจะทำตัวเลขไว้นะครับเขาจะทำตัวเลขไว้เลย นะครับก็เขาจะไปขึ้นอีกทีก็นู่นแหละ นะครับก็ สุดท้ายนู่นแหละครับพอจริงๆแล้วเราไปไล่ดูนะครับไม่เข้านะครับนะครับพยายามสังเกตดูดีๆนะครับ ให้เราคำนวณสดๆแบบนี้เลยเอาแบบตรงๆอย่างนี้เลยดีกว่าจะเข้าหรือไม่เข้าเราค่อยมาพิจารณากันนะครับ สูตรที่สองนะครับหกบวกหนึ่งอย่างนี้นะครับเป็นเจ็ด เจ็ดบวกแปด สิบห้า สิบห้าบวกศูนย์สองครั้งได้สิบห้า สิบห้าบวกเก้า เท่ากับยี่สิบสี่ บวกหนึ่งเป็น บวกสี่นะครับอย่าลืมนะครับบวกสี่เป็นเก้า ฉะนั้นเนี่ย นะครับ สองสูตรแรกนะครับที่เราได้ก็คือเลขสี่และเลข ห้า นะครับ เลขสี่และเลขห้านะครับหลักร้อยของเราก็ออกสี่หนึ่งเจ็ดเอาละครับ นี่คือสูตรที่ผมอยากจะแนะนำนะครับในส่วนของหลักร้อยนะครับที่หลายคนขอมานะครับเดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยนะครับ เก้านะครับบวกแปด สิบเจ็ด นะครับสิบเจ็ดบวกสี่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกเก้า สามสิบสี่ใส่ไปอีกครับ และสี่บวกหนึ่งก็ ห้าบวกหนึ่งเป็นนี่ครับ ทีนี้สูตรที่สองเนี่ยนะครับแปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกสี่ สิบสามนะครับสิบสามบวกหนึ่งนะครับเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกหนึ่งเป็นสิบห้าและสิบห้าบวกเก้าเท่ากับยี่สิบสี่ นะครับบวกหนึ่งเป็นห้า บวกสี่เป็น เก้า นะครับผลรางวัลนะครับออกสี่ ศูนย์ห้า อ่ะ สี่ศูนย์ห้า นี่ครับ ร้อยของเราก็ยังทำงานอยู่นะครับเป็นงวดที่สองนะครับ ทำให้แล้วนะครับสำหรับสมาชิกที่ขอมานะครับผมนะหกบวกสองเป็นแปด นะครับแปดบวกสี่ สิบสอง สิบสองบวกสี่นะครับเป็นสิบหกและสิบหกบวกเก้าก็เท่ากับยี่สิบห้าใส่ไปครับ บวกหก เป็นเจ็ดก็ให้เพิ่มไปอย่างละหนึ่งแต้มนะครับตัวเลขนะครับ อ่ะสูตรที่สอง สองบวกศูนย์ได้สอง สองบวกสี่เป็นหก หกบวกศูนย์สองครั้งนะครับได้หกและหกบวกเก้า เป็นสิบห้า นี่ครับมันต้องไล่เรียงอย่างนี้มันถึงจะโอเค หกบวกสามเป็นอ่าหกบวกสี่เป็นสิบ นะครับผมว่าทำอย่างนี้ดีกว่าดีกว่าเราจะไป ออกห้าหนึ่งเก้านี่ เห็นไหมครับ ก็เข้ามา ห้าหนึ่งเก้าเนี่ยก็เข้ามาเป็นงวดที่สามแล้ว นะครับเห็นไหมครับ ตัวนี้ก็จะออกเป็นห้าเก้าสี่นะครับขออภัยด้วยนะครับผมนะ อ่ะมาดูของสิบหกนะครับ สิบหกนี้นะครับสามบวกสี่เป็นเจ็ดนะครับเจ็ดบวกห้า สิบสอง สิบสองบวกห้าเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเก้า ยี่สิบหกมาแล้วครับหนึ่งตัว เป็นเจ็ด เป็นแปด เห็นไหมครับ ทีนี้เราต้องมาดูว่า ไอ้ตัวของตัวเนี่ยนะครับมันจะไปชนหรือไม่นะครับผมสามบวกหกเป็นเก้า เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่นะครับสิบสี่บวกเก้า ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกเก้า สามสิบสองและสามสิบสองบวกเก้า สี่สิบเอ็ดนี่ หนึ่งบวกหนึ่งเป็น สองบวกสี่เป็น นะครับนั่นก็หมายความว่าไอตัวหลักร้อยของเรานะครับงวดนี้เห็นไหมครับ ซึ่งจริงๆแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะรู้ล่วงรู้ได้ว่ามันจะออกอะไร นี่คือหลักร้อยบน ขอมาแอปเปิลจัดให้ นะครับหลักร้อยบนนะครับของงวดประจำวันที่สิบหกสิงหาคมนั่นเองนะครับ อ่าหกสิบห้า มา ทีนี้ก็นะครับมาใส่เลย หก เจ็ด แปดและหนึ่ง สอง หกนะครับสูตรที่หนึ่ง หก เจ็ด แปด และหนึ่ง สอง หก เอาละ หลังจากที่เราได้สองสูตรแล้วไม่พอไม่พอนะ เราต้องเอาเพื่อความมั่นใจ นะครับ ความมั่นใจที่นี้คืออะไรมาดูกันครับ สามสูตรนี้มันจะชนหรือไม่นะครับ สามบวกสามเป็นหก หกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกหกเป็นสิบห้า สิบห้าบวกศูนย์ได้สิบห้าและสิบห้าบวกสองเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเจ็ดเห็นไหมครับเท่ากับ ยี่สิบสี่บวกหนึ่งเป็น บวกสี่เป็น สี่ห้าเก้า ออกเลยครับ มา นี่ครับมันต้องยืนยันอย่างนี้ว่ามันจะมาหรือไม่มานะครับคืออย่างน้อยๆถ้าสมมุติว่าเราหลายๆสูตรเนี่ยนั่นก็บางคนเขาเล่นเป็นนะเล่นเป็นที่นี่คืออะไรครับเขาจะเอาตัวเลขที่ชนที่สุดนั่นแหละครับไปวิ่ง เผลอๆเนี่ยหลายๆสูตรเอาไปวิ่งรวมกันเลยเข้าหมดเลย นะครับเขาบอกเขาทำอย่างนี้มาสังเกตดูนะครับเขาแชทกับอ่า แอปเปิล เนี่ยเขาบอกว่า เออลงในหลายสูตรดีค่ะดีครับ เพราะว่าเขาจะเอาไอ้ตัวที่มันชนเนี่ยไปวิ่งเขาบอกเผลอๆเข้าสามตัว <coughs> นะครับ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด นะครับยี่สิบเจ็ดบวกแปด สามห้า สามสิบห้าบวกหนึ่ง สามหก สามสิบหกบวกหนึ่ง สามเจ็ดและสามสิบเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสี่สิบสี่เห็นไหมครับ เป็นห้า เป็นเก้า ออกสี่ ศูนย์ห้า ถ้าสี่ศูนย์ห้าเรา จะเข้าไหมก็ต้องเข้านะครับเห็นไหมครับ มาทั้งห้าทั้งสี่เลย นะครับ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด นะครับยี่สิบเจ็ดบวกแปด นะครับยี่สิบเจ็ดบวกแปดเป็นสามสิบห้า สามสิบห้าบวกหนึ่งเป็นสามสิบหก สามสิบหก หนึ่ง สามเจ็ด นะครับและสามสิบเจ็ดบวกเจ็ด นะครับก็เป็นสี่สิบสี่อ่ะทีนี้ หก บวกหก สิบสอง สิบสองบวกหกเป็นสิบแปด สิบแปดบวกสอง ยี่สิบนะครับยี่สิบบวกศูนย์ได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกสาม ยี่สิบสามและยี่สิบสามบวกเจ็ดเป็น นะครับยี่สิบสามบวกเจ็ดเป็นสี่สิบ เป็นสามสิบขออภัยนะครับใส่ไหมครับหลักหน่วย บวกหนึ่งเป็น บวกสี่เป็น เห็นไหมครับออกเลยครับ นี่ ถ้าสมมติเราได้หลักร้อยนี่หลักร้อยนี่โอ้โห หายากมากครับกว่าเราจะไอ้นี่ได้นะน้อยจริงๆแล้ว ผมใช้เวลาคำนวณให้เพื่อนๆเนี่ยเกือบวันเลยวันนี้ กว่าจะได้กว่าที่มันจะลงล็อกนะครับหมดกระดาษไปเยอะเหมือนกันเพียบเลย นะครับและการคำนวณเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะคิดว่ามันจะมานะ นะครับก็เพราะเราไล่ตัวเลขนะครับไม่ว่าจะเป็นสถิตินะครับ อาร์ สี่ สามสิบสอง สิบบวกสามสิบห้า นะครับ สิบห้าบวกเก้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกเก้านะครับสามสามและสามสิบสาม บวกสี่เป็นสามเจ็ด สามเจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสี่สี่มาอีกแล้ว เดี๋ยว Apple ทวนตัวเลขให้อีกครั้ง รู้สึกจะมาบ่อยนะ นะครับบวกหนึ่งเป็น บวกสี่เป็นเอาละ สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกสี่สิบสอง สิบสองบวกสามสิบห้า สิบห้าบวกเก้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกเก้านะครับสามสาม สามสามบวกสี่ สามเจ็ด สามเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสี่สี่และ นะครับใส่สี่เอาละนี่คือร้อยบน นะครับของงวดประจำวันที่สิบหกนะ นี่ งวดประจำวันที่สิบหกเนี่ยนะครับหลักร้อยบนที่เปิ้ลคำนวณให้ทั้งหมดสามสูตรนะครับสูตรสุดท้ายก็คืออ่าสี่ห้าเก้ามา ไม่ชน เห็นไหมครับ สี่ห้าเก้าไม่ชน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ในกรณีที่ไม่ชนอย่างนี้ เราจะไปเทียบกันยังไงหนึ่งตัวที่จะเอาหลักร้อยมาก็คือ ตัวนี้เลย วิธีเล่นนะครับเดี๋ยวผมจะบอก เอาให้ละเอียดเลยนะครับช่องผมทีนี้เราก็เอาตัวที่หนึ่งก็คือเลขหกนะส่วนจะมาหรือไม่เดี๋ยวมาดูกัน และทีนี้ตัวที่สองเรา Apple จะเอาตัวไหน อ่าทีนี้ นี่คือวิธีคิดนะ ตัวที่สองให้เราเอาตัวที่หลักร้อยเนี่ยมาที่มาดีที่สุด หลักร้อยที่เราชอบมาเนี่ยก็คือสี่กับห้าใช่ไหมครับเพื่อนๆนะครับ หลักร้อยที่เรา ได้มาเนี่ยคือสี่กับห้า นะครับ สี่กับห้าบางอ่าบางท่านอาจจะยัง ไม่ อิ่มอกอิ่มใจ เราก็มาดูว่าหลักร้อยที่มาเนี่ยคืออะไร เจ็ดสองสองศูนย์หนึ่งสามห้าอ่าห้ามาหนึ่ง นะครับห้ามาหนึ่ง หก หกนี่เห็นไหมเราได้สองสูตรเลยหกไอ้ทีนี้ตัวที่เหลือห้ามาหนึ่งแล้วใช่ไหม ตัวที่เหลือคืออะไร ตัวที่เหลือของเราก็จะเหลือที่อ่าหนึ่งสองสี่ห้าเจ็ดแปดเก้า ถ้าหนึ่งสองสี่ห้าเจ็ดแปดเก้ามาดูว่าตัวไหนจะเยอะ อย่างนี้ครับให้ไล่อย่างนี้หนึ่งสองสี่ห้าเจ็ดแปดเก้านี่คือ สี่หนึ่งสี่สอง สี่มีสอง นะครับ ทีนี้ นะครับระหว่างสองล่ะ สองหนึ่งสองสอง เห็นไหมครับ สองสองทีนี้ตัวที่จะมาหลักร้อยคืออะไรรู้ไหมครับอ่ะ หนึ่ง นะครับเพราะตัวเลขหนึ่งเนี่ยมันเป็นเลขที่ถ้าไม่มาสิบก็มาหน่วยไม่มาหน่วยก็ นะครับมาร้อยทันทีเลย นะครับอย่างเช่นหนึ่งกับศูนย์คือตัวยืนยืนคงที่อยู่แล้วใช่ไหมครับนี่อย่างนี้ มันไม่มาร้อยมันก็ต้องเป็นเป็นเป็นหลักหน่วยไปเลย หยุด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 ปุ๊บอ่ะศูนย์มาติดหลักร้อยหนึ่งมาทีนี้ คือหนึ่งกับศูนย์เนี่ยมันจะเป็นเลขคงที่นี่ นี่ก็มาหลักสิบมาหลักสิบมาหลักสิบนี่ก็มาหลักร้อย มาหลักสิบ นี่ก็ยังไม่มายังไม่มาทีนี้เนี่ย นะครับผมวางไว้ที่เลขหนึ่ง และตัวล่าสุดของเราที่จะวางต่อไปนี้คือเลข นะครับคือเลขอะไร เลขสองสิครับ เพราะสองมันชอบขยันออกต่อให้มันไม่มาหลักร้อยเนี่ยมันก็จะชอบไหม อ่ะสองหนึ่งงวดสองสองงวดนี่ ไหมครับ สองสามงวดสองสี่งวด นั่นก็หมายความว่าผมจะวางเลขหนึ่งหกและสอง สามตัวพอ ส่วนตัวที่ผมอยากจะจะวางอีกก็คือเลขเก้านี่แหละ นะครับนี่คือร้อยบน สรุป ผมไม่เอาเยอะนะครับ ต่อให้มันชนยังไงผมก็ไม่เอาเยอะเอาแค่สามตัวนี่แหละทีนี้ถ้าบอกว่าสามตัวเยอะ นะครับเราก็ไปลองไปทำดับดู นะครับดับไปแล้ว นะครับมันจะเหลือกี่ตัวมันก็จะเหลือไม่กี่ตัวเอง นั่นแหละครับวิธีคิดเลขเอาละครับ ก็หลังจากที่ผม นะครับคำนวณหลักร้อยไปแล้ว นะครับแล้วก็ในส่วนของร้อยบนชนสองสูตรผ่านเรียบร้อย แล้วก็หลักหน่วยก็ผ่านไป นะครับทีนี้ก็จะเหลือแต่ไอตัวหลักสิบ เท่านั้น นะครับเหลือตัวหลักสิบเท่านั้นที่ จะลงให้นั่นเอง นะครับเอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะลงหลักสิบให้และทีนี้ลงหลักสิบแล้วเรามาลองจับคู่กันดูว่าร้อยสิบหน่วยเนี่ยมันจะเข้าเหมือนงวดที่ผ่านมาหรือไม่สำหรับวันนี้นะครับขอให้ทุกท่านพักผ่อนกันอย่างมีความสุขและก็ดูแลสุขภาพกันด้วยทุกคนนะครับ Apple ไปก่อนยังไงก็ฝากกดไลค์และกดติดตาม Apple ด้วย วี พี เดี๋ยวยังไงผมส่งแน่นอนไม่ต้องกลัวนะครับสวัสดีครับ